สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เจแว่นก็เติมน้ำมันให้นะครับเมื่อกี้นี้ นี่ก็ มาชวนเสี่ยกี้ครับ อำเสี่ยกี้ครับอำ ตัวเล่าว่า อึ่งตกหมวกว่าครับเล่ามันว่า อึ่งแห้งว่าภาพเดียวอึ่งแห้ง อึ่งแห้งของผมผมก็จะบอกว่า พาไปเบิ่งกับก้อนขี้ไถแห้งๆนะครับ ก้อนขี้ไถแห้งๆ เอาแนวใส่มานำเด้อแนวใส่ โอ้
บ่ได้วีฝังคน
พาไปหาอึ่งแห้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ่ได้แล้วกูอีฝังคน โอ้ย
อ้าว
ได้มาเป็นสติ๊กเกอร์มันต้องหยาดเลย
เอาโทรมาแตกบึมๆอยู่เขาได้อึ่งบุละ เป็น10 โลพุ่นน่ะ <laughs> เอากินไหม เขาไม่ตัวละ พาเสี่ยกี้ไปหาอึ่งแห้งครับมา
มีเวียกครับวันนี้มีเวียกอยู่ครับหนีงาน ขี้ข้าน
เมียใส่ไปยังมื้อนี้
ให้
นะ
นี่เนี่ยนึกมันนี่ขี้ไว้คนนี้เลย
ใส่
นี่เด้ ที่หากวางเออ
เนี่ย เอาอ้อยอิหยังมายามนี้มันเหลืออยู่ดิ
ไว้พัน
สี่หากล่องเนี่ย
คีบขึ้นไว้ทั้งนี้พุ่นนะ
มาสร้างว่าเลย มันตกหัวห้องดังวางงางวางงางวางงางอยู่
โอ้มีก็สิซื้อเอาตัว ของมักเนี่ย
ส่วนตกแห้งนี่ผมว่า ตกแห้งเลย
ว่าลังข้าวอ่ะ ข้างบันเกลือ
ฮะ ว่าบ่ฮู้แต่ว่าสุวรรณนี่ตกแห้งเลย
อุ้ย ข้างนี้คือดินดำน้ำซุ่มหนูอ่ะ พี่น้องเอ้ยอ้อยกับราคานี่ ถือว่าไข่แน่อยู่ปีนี้ คนก็เริ่มสิปลูกมันคือเก่าแล้วครับเพราะว่าคนนี่ บ่มีเงินซื้อพันธุ์อ้อยสังเกตมึงเรา
อืม
เนาะ มาคือไผวะ
อ๋อมันเบิดยามปลูกแล้วเนาะมันก็มีแต่ผู้มีพันธุ์น่ะ
บ่ เออกับ สมมุติมีรถไถนี่แทบสิบ่ปลูกเลยนะ
อืม
คือแบบอยู่ไผอยู่มันนะ ไอ้ว่าน่ะ
เอา
ฟังเขาเด็ก
มาถึงที่แล้วครับ เดี๋ยวพาเสี่ยกี้ไปดูอึ่งแห้งหน่อย เห็นใบอึ่งแห้ง
บ่ได้มื้อนี้ขายแต่แนวจริงครับมื้อนี้ มีลูกมีเมียหนีการหนีงานมาเฮ็ด โอ้นอนหลับเลยว่ะ โอ้ยอยากบ่ได้เป็น
อยู่ไสอึ่งแห้งอยู่ไส สารวัตร อยู่ไสอึ่งแห้ง
ผู้อันกันเห็นบ่
หืม
ไปพูดเลย ฮะ เอาอึ้ง อึ้งแห่ง โอ้ตัวกูบ่เจ้าตัวกูหลอกหางนี่
<laughs> อึ่งแห้งยังว่าอึ่งแห้งเว้ย
พอไหมทางนี้
ยังว่าอึ่งแห้งยังว่า
รีบเดียวเดิน
ยังว่าอึ่งแห้ง
เหยียบไปเลย
เดี๋ยวอึ่งแห้งนะ โอ้ ปลูกไว้นี่ตัวนี้
ยัง
เห็นไหม
ต้นปอกัน
เฮ้ย
เกียบต้น
<laughs> นึกว่า
มาคว้างบ่
<laughs> นึกว่าของ
นี่ไงอึ้ง ลงบ้านมาบ้างนี่ไหม ลงบ้านมา
เป็นได้ศูนย์หมื่นเด้อ ฮะ
คือบ่เฮียจะเอาท่อนทับไป
บ่เกียดหน้าออก
เกลียดหน้าออก
ว่าขาเขาดีเลย
ยังว่าพามาหาอึ่งแห้งยังวะ
กันแล้วมันแล้ว
อึ่งแห้งยังวะ
โอ้ คาราบาวกินกินเนื้อนะ
แม่งบ่เห็นบ่
เนี่ย
โอ้ย สายหล่าเนาะ มาเบิดเลยว่าแต่หากิน ผมแต่ของมาว่าเนี่ย พาไปยิงหนูเอา
โอ้โห หนูว่าฝากนะท่าน
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ ฮะ บ่ได้นอนหัวเสียบอยู่นำป่าน้ำดอนมัน แต่ไฟบ่ไหม้อยู่ของ
โอ้ ท่านนี่ดีแล้วน้ำบ่ท่วม
บ่ได้ กินเข้าไปก่อน มันกิน
ไปไต่เขียดติ
ไปซื้อเอาเนี่ย
โอ้โห หวานไต่
เดี๋ยวสิไปไต่ หมอแบกก็เรื่องเฮียนบ่เดี๋ยวมา
พ่อกับพ่อนี่หาเขียดก็บ่เห็น
ถ้ามันนอนบ่มันต้องมีปืนมี
เงียบเปียวไปขี่แล้วบ่
ไปแล้วครับ
ที่นกขุมตัวนั้น
ฮะ
ไปแล้ว
ขี่ไสมื้อนี้
มื้อแล้วในบ้านนะครับ ไปแต่เช้า
โอ้
ขี่น้ำมันนี่บ่ได้บ่เนี่ย
บ่ครับ
ขี่ได้จังได๋ ห้องน้ำมีเป็นร้อยไร่ แต่ว่าบ่สามารถขี่ได้เนาะ
เด้
เออ เงียบเปียวนี่
มันเข้าใจบ่ นั่งบ่ได้เห็นบ่
นั่งยองๆ บ่ได้
นอนเกียกเอาเลยเนาะ
นึกสภาพเบิ่งดู คนนั่งยองๆ บ่ได้ สิขี่จังได๋เอา ฮะ สิขี่จังได๋
เออ มันนี่เนาะ
นั่ง ต้องนั่ง ไอ้ นั่งขอนไม้บ่ <laughs> หาขอนไม้นั่งบ่เปียว
เบิดพอ 8,000 บ่
ประมาณนั้น
เบิดพอ
ฮะ
6,000 บ่มัน
นั่งขอนไม้เลยนะครับ
มันต้องเฮ็ด
สมมุติว่าไปศรีสะเกษ
เฮ็ดเจ้าของบ่
แม่น ต้อง
มันต้องเฮ็ดอันถังไว้นั่งแหม
แต่ว่า
มื้อเช้า 8,000 มีเรียนได้หยังเนาะ
มื้อเช้าหมู่ผมว่ามันสิแล้ว เพิ่นออกมาเพิ่นมาเบิ่ง
คันมันแล่นไปเชียงไปนี่
เด้
8,000 มันสิได้หยัง
เพิ่นออกมาเพิ่นมาเพิ่มอีกเด้
ครับ
เพิ่นว่า เอาไปเรื่อยๆ ว่าจั่งซี้บ่
ไปเรื่อยๆ ครับ บ่ได้กำหนดว่าจักรถว่าซั่น
แต่คันเฮียนก็เบิด 3,000 กว่าเนาะ
จนกว่าสิ
600
ว่าที
ไปครับเนี่ย
ขาเดียวบ่
ไปครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็บ่ได้ มันก็บ่หลายเด้ล่ะ ใส่แต่ห่มนั่นตามที่เพิ่นชี้บอก
ไปขี่ในบ้านก็จะพระโคกคนแตกคนหยังนั่นเด้
เฮ้ย บ่แตก รุ่นนี้สักโคกนี้อยู่
เสริมตัวนี้ตามที่
ซื้อเพิ่นไว้ยากกันอีกเหรอ
เนาะ ตัวนี้ปูไปบางๆ แล้วเพิ่นได้ยิงคุกลงมาใส่ เอาไปถมเกาะ
ผู้ใดอันย่างอยู่พุ่น
สูงกว่าถนนเกือบหนึ่ง
เดี๋ยวมันเจ้าของแม่เพิ่น
เอา เรามาแล้วบ่
บ่แม่น บ่แม่
เอาเงินไหนหามาเอาบ่ได้ก็ซื้อเอาได้เอาสิ
บ่ได้ซื้อเอาทิศมันมา
เดี๋ยวพาไปหาเอาพุ่นอยู่พุ่น
โว้ยกันได้ยี่หาร้อยพุ่นย่างเขากูดิจี้ล้วน
เออคือเรื่องเนาะพ่อมาถือดาเนาะ
กุนจีมีบ่
เฮ้ยสิบ่มีวะ
ก็ขึ้นแต่เช้าขึ้นมีว่าเขาเอาตลาดไว้แล้ว
มันฮอดปานนี้แล้วคงสิบ่มีดอก
ขายเยอะกว่านี้สิมาเหมือน
มือสามสองมือแล้วเนาะมือเพิ่นเอามาขายเลย
ก็ปล่อย ก็ปล่อย
ไปไปไปลองมึงนู่นไป รถไถเกียรหน้ามันเราก็แล่นลองมึง
เนี่ยก็ต้องใช้หลาย
เกือบ
รถไถนั่น
นี่แต่นะแต่บ่ไป
เกียร
เสียงกันไป ต้องตั้งให้เกียรตินะ
ก็ได้ว่าใส่เกลือ
มีสูงในบ่เนี่ยเปียว
บ่
ใช้บ่ได้เล่นบ่
ลื่นไหม ลื่นไหมลื่นไหม พาเสี่ยกี้มาหาอึ่งแห้ง <laughs> ฮะ ปีเนี้ยอยู่แล้วล่ะ